เขาสิอวดรวยอวดมีกะซ่างเขาสิทธิ์ของเขาเงินของเขาทองของเขาบ้านของเขารถของเขา มื้อใดที่เฮาอิจฉานั่นคือทุกข์ของเฮาบ่แม่นทุกข์ของเขา สุดท้ายแล้วรวยล้นฟ้าปานใดก็แล่นหาความสุขคือกันซุคน ต่อให้เป็นสุขราคาแพงหรือสุขราคาถูก มันก็เป็นความสุขคือกัน ความสุขบ่ได้เกิดอยู่กับคนอื่น มันเกิดอยู่ในใจเฮา สุขที่มันบ่เคยซ้ำกัน มักกันคนละอย่างต่างกันคนละแบบ คนรวยสุขกับการใช้เงินตามทางของเขา คนจนสุขอยู่ตามต้นทุน ต่อให้ยากดีมีจนก็สุขได้คือกัน เงินมันแยกชนชั้นฐานะทางสังคมได้อยู่ แต่มันบ่สามารถซื้อความสุขได้ซุเรื่องดอก บ่เจ็บบ่ป่วยพอมีพอกินสุขตามวิถีก็ดีปานใดแล้ว พอเฮาใหญ่ขึ้นจั่งฮู้ดีว่า เวลาสำคัญกว่าเงินทอง เงินทองถ้าบ่ขี้คร้านมันก็พอหาได้ แต่เวลามีเงินหลายปานใดก็ซื้อให้มันกลับมาใหม่บ่ได้ บ่มีอิหยังสำคัญส่ำครอบครัว ตอนล้มเหลวตอนผิดหวังตอนเจ็บป่วยก็มีแต่ครอบครัวที่อยู่นำ บ่อินกับความสำเร็จใหญ่โต แต่อินกับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในปัจจุบัน บ่คาดหวังบ่ตั้งเป้าหมายหลายเกินไป เพราะฮู้แล้วว่ายามล้มมันเจ็บปานใด หันมาเบิ่งแยงเจ้าของหลายขึ้น เพราะฮู้ดีว่าบ่มีอิหยังดูแลเฮาดีเท่าเฮาดูแลเจ้าของดอก บ่มียาชนิดใดรักษาเฮาได้ดีเท่ากำลังใจจากเฮาเอง การใช้จ่ายก็เปลี่ยนไป ใช้แค่ที่จำ